สบายดีค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แฟรี่ซิสต้า สถานีหัวใจนะคะ มาเจอกันอีกครั้งกับการอ่านไพ่ทำนายความรักให้กับคลิปคลิปนี้นะคะ วันนี้เป็น Random นะคะ เป็นการอ่านไพ่ทำนายรัก เรื่องราวของใครคนนั้นนะคะ เขาคิดอะไรอยู่ในหัวใจของเขานะคะ ระหว่างที่คุณกับเขาคาใจกันอยู่ในตอนนี้ หรือคุณมีอะไรที่อยากรู้หัวใจของเขา เขากำลังคิดอะไรอยู่วันนี้ไปดูกันนะคะ วันนี้ซิสจะใช้ไพ่ทั้งสามสำรับนี้เปิดให้นะคะ ว่าแล้วไปกันเลยไพ่อยากจะบอกกับใครไพ่อยากจะพูดกับใครในคลิปคลิปนี้นะคะ เขากำลังคิดอะไรอยู่คนคนนั้นนะคะ ที่อยู่ในใจของเพื่อนๆนะ ที่ติดค้างคาใจอยากรู้ความคิดความรู้สึกของเขาในเวลานี้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าคลิปคลิปนี้เป็นของใคร พลังงานของเพื่อนคนไหนสำหรับคลิปนี้นะ ไพ่อยากจะพูดกับใครไปดูซิ King of Swords Page of Pentacles นะคะ แล้วก็สี่ดาบออกมา เอ่อ เรื่องนี้นะซิสมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆที่มีพลังงานในลักษณะที่ว่ากำลังพยายามเข้าใจอะไรบางอย่างให้กับชีวิตตัวเองอยู่นะ เป็นคนที่กำลังนิ่งๆอยู่กับตัวเองกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างกำลังทบทวนกำลังศึกษาอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะทบทวนเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะกำลังทบทวนสิ่งที่ชีวิตต้องเรียนรู้บทเรียนที่เรากำลังจะต้องเรียนหรือกำลังคิดหาทางแก้ไขปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นนะคะ พลังงานของเพื่อนตอนนี้เป็นกรณีเหมือนกับคนที่กำลัง นิ่งๆเพื่อที่จะให้ได้ปัญญาเพื่อที่จะให้ได้ความกระจ่างในจิตใจของตัวเองนะคะ ประมาณนี้อ่าที่ไปดูกันค่ะว่าวันนี้คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร กับเขาคนนั้นเขาคิดอะไรอยู่ในใจนะ เขาคิดอะไรอยู่ในใจ สิ่งที่เห็นตอนนี้นะ ตัวเขาเองก็มีความทุกข์นะคะ คุณกับเขาน่าจะมีความสัมพันธ์ในลักษณะว่าเป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกันมีความ รู้สึกที่ดีต่อกันมีความชื่นชมกันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะรักอาจจะเอ็นดู อาจจะเป็นคนพิเศษในชีวิตของกันและกัน อยู่ในวงสังคมสิ่งแวดล้อมที่มีเขามีเราอยู่ในนั้นด้วยกันนะคะ และเหมือนกับมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะ ทะเลาะกันทุ่มเถียงกันมีการเข้าใจผิดกัน มีความรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งถูกเท หรือปล่อย ปล่อยให้คิดเองเออเองเศร้าโศกเสียใจอยู่คนเดียวเงียบๆนะ ไม่หือไม่อือไม่ดูแลกันเลย อารมณ์นั้นนะ โอเค ไพ่ตกขอบมาซิสจะอ่านให้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขากำลังคิดอะไรอยู่คนคนนั้นที่อยู่ในใจคุณนะคะความสงสัยในหัวใจของเราขอไพ่วานตอบ เขารู้สึกดีกับเรานะคะ คุณกับเขามีมิตรภาพดีๆต่อกัน เขาเองก็แคร์คุณมากนะคะ แคร์คุณมาก แล้วก็กำลังหวั่นไหวใหญ่โตนะว่ากับสภาวะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะยังดีอยู่หรือเปล่า มันยังจะไปต่อได้ไหม ปัญหาที่เกิดขึ้นจะแก้ไขได้ไหม ซิสมีความรู้สึกว่าเกิดภาวะช็อกช็อกเกิดขึ้นเกิดภาวะที่แบบสั่นคลอนความสัมพันธ์นะคะ และตอนนี้ตัวเขาเองก็กำลังแย่กำลังรู้สึกเป็นทุกข์อยู่กับความสัมพันธ์นี้ อาจจะแบบคุณไม่คุยกับเขาหรือเขาไม่รู้จะง้อคุณยังไง หรือเขาไม่รู้จะแก้ตัวยังไง ไม่รู้จะแก้ไขปัญหานี้ยังไง สิ่งที่เขาคิดคือเขาอยากจะทำให้คุณพอใจ เขาอยากจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ เขาอยากจะทำให้คุณเข้าใจ หรือเขาอยากจะขอโทษคุณในเวลานี้นะ อยากจะบอก อยากจะเอื้อนเอ่ย อยากจะเคลียร์ตัวเอง ให้ได้รู้ว่าความจริงคืออะไร ให้ได้รู้ว่าจริงๆไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ อยากให้คุณให้อภัยและกลับมามีโมเมนต์ดีๆ หรือกลับมามีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะกำลัง fight กับอีโก้ของตัวเอง หรือกะอาจจะกำลัง fight กับ สิ่งแวดล้อมหรือบริบทที่อยู่รอบๆตัวคุณตัวเขานะคะ เหมือนกับอาจจะมีคนอื่นที่เป็นปัจจัยทำให้คุณกับเขามีความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีตอนนี้ ทะเลาะกันเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้นะ ตอนนี้สิ่งที่เขาเป็นก็คือเขาเองก็คิดมาก กำลังเป็นห่วงคุณ กำลังกังวลถึงสถานภาพของคุณกับเขานะคะ หน้าที่บทบาทที่เคยมีกัน ตอนนี้เขาเศร้าใจอยู่เลยนะ แล้วเขาเองยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นคุยกับคุณอย่างไร ยังรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้คุณอารมณ์ รุนแรงอยู่ หรือคุณกำลังโกรธเขาอยู่ หรือพูดอะไรไปตอนนี้มันก็คงไม่มีหลักฐาน มันก็คงพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาพูดจริงนะ งั้นเขาขอหลบๆไปเงียบๆ ไปหาโอกาส ไปหาวิธี ไปหาจังหวะ ไปหาข้อมูลก่อนว่าจะเข้ามาหาคุณยังไง เพื่อที่จะมาขอโทษคุณ หรือเพื่อที่จะมาเคลียร์กับคุณ หรือเพื่อที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ที่มันแย่ๆให้เป็น อ่า สิ่งที่มันดีสำหรับคุณและเขานะคะ ซิสเห็นแบบนั้นนะ ตอนนี้สิ่งที่เขากำลังต่อสู้ยื้อแย่งอยู่เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องราวใดๆที่อยู่ในใจเขานะคะ ตัวเขาเองอาจจะยังไม่ยอมกับอะไรบางอย่าง อาจจะยังไม่ยอมว่าเขาผิดตรงไหน หรือเขาอาจจะยังไม่ยอมยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันมีการต่อสู้ มีการปกป้องตัวเองนะคะ อะไรแบบเนี้ยมันอยู่ใน process อยู่ในกระบวนการนะคะ ให้เวลาเขาสักนิดนะคะ แล้วซิสคิดว่าทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะ กลับมาเป็นเพื่อนกัน กลับมาเป็นแฟนกัน กลับมาเป็นคนรักกัน กลับมาเป็นคนคุยกันเหมือนเดิม ซิสคิดว่าโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นได้อีกนะ แต่ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายอาจจะกำลังเป็นทุกข์อยู่ ถ้าคุณเป็นทุกข์เขาก็เป็นทุกข์เหมือนกันนะ ถ้าใครผิดให้รู้ตัวไวๆแล้วรีบเอื้อนเอ่ยขอโทษนะคะ อย่ามีอีโก้ อย่าพยายามเอาชนะกันเลยนะ มีไพ่พยายามเอาชนะ มีไพ่พยายามปกป้องตัวเอง มีไพ่อีโก้เกิดขึ้นให้เห็นนะ ตายละพูดเร็ว <laughs> อ่า ถ้าอะไรที่อยู่ในใจเขาสรุปก็คือ เขาเป็นห่วงคุณ เขากำลังกังวลกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ คุณเป็นหนึ่งในดวงใจของเขา เป็นคนที่รักใคร่ เป็นคนที่เป็นเพื่อนแท้ เป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆให้กัน คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจ มีคุณอยู่ในชีวิตและดูชีวิตมันมีกำลังใจ มีคน support มีคนเสนอทางออก หรือเป็นคนอยู่ด้วยกันในเวลาที่มีปัญหานะคะ ทำให้ปลอดโปร่งโล่งใจ มีความสุขนะคะ มีคนปรับทุกข์ มีคนคุยด้วยนะคะ ในเวลา moment ที่มันดู มีความหวั่นไหวในหัวใจเกิดขึ้นนะ คุณเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขา และตอนนี้เขาก็เป็นทุกข์อยู่กับความสัมพันธ์นี้นะ สิ่งที่ซิสเห็น และเขาก็อยากให้มันเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ โอเค เขากำลังคิดอะไรอยู่ก็คิดเยอะอยู่นะเนี่ย อ่ะทีนี้ไปดูพลังงานของเขากัน และข้อความในใจที่เขาอยากจะบอกในวันนี้นะคะ เขากำลังคิดอะไรอยู่ในใจ เขากำลังเหมือนกับเสียใจอะไรบางอย่าง แล้วกำลัง healing ตัวเองนะคะ อาจจะกำลังศึกษา เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะกำลังทำใจ อาจจะกำลังพยายาม หาความชัดเจนให้กับหัวใจตัวเอง จิตวิญญาณตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองให้มีอิสระในความคิดความรู้สึกนะคะ เกิดการตระหนักรู้อย่างรู้หรือรู้แจ้งเห็นจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เข้าอกเข้าใจสถานการณ์อย่างดี และนำมาซึ่งการ เยียวยารักษาจิตใจทั้งตัวเขาเองหรือทั้งในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หรือทั้งคนที่อยู่รอบๆตัวเขานะคะ ประมาณนั้นนะคะ เขาอยากจะเป็นหมอใจ เขาอยากจะเป็นคนที่ เอ่อ สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะ คืออยากจะหายจากความเจ็บปวดอะนะ ตอนนี้ซิสมีความรู้สึกพลังงานของเขาชิฟขึ้นนะ เหมือนกับว่าเรียนรู้เติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณ เริ่มมองเห็นความจริงหรือสิ่งที่มันเป็นไปเกิดขึ้นในชีวิตแบบไม่หลอกตัวเอง ไม่โกหกตัวเอง มองโลกในแง่ของความเป็นจริงและความ สูงส่งมากขึ้นนะ ซิสเห็นประมาณนั้นนะ ไม่ได้มองอะไรที่มันดูเห็นแก่ตัว เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยเขามีความกังวลอย่างเห็นได้ชัดนะ และกำลังพยายามหาทางออกอย่างที่ซิสบอกไปเมื่อกี้นะคะ ให้เวลาสักหน่อยนะ แล้วทุกๆอย่างมันจะกระจ่าง มันจะเหมือนกับ ได้ความสว่างเกิดขึ้น ขมวดปม ได้ หาข้อสรุปได้ หาทางออกได้นะคะ พลังงานของเขาตอนนี้เขากำลังปรับจูน ให้ทุกอย่างมาถึงจุดที่มันสมดุล ให้ทุกอย่างมาถึงจุดที่แบบว่ามันเจอทางออก มันเจอทางที่ใช่ มันเจอสถานการณ์ที่วินวินสำหรับทั้งสองฝ่ายประมาณนั้นนะคะ ซิเห็นเรื่องดีๆนะ ไม่เอนไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วมาดูกันค่ะว่าเขาอยากจะบอกอะไรเราในคลิปคลิปนี้ในวันนี้ ในค่ำคืนนี้ที่เพื่อนๆมาเจอ ฉันมีความสุขกับเวลาของเรา วันนี้แสงสวยนะคะ คลิปของเสียแสงสวย สิ่งที่เธอเห็นนั้นไม่ตรงกับใจฉัน ความรักคือการให้พื้นที่อีกฝ่ายได้เติบโต ความฝันกับความจริงนั้นตรงข้ามกัน ซิสเปิดให้สิบใบเนาะ อบอุ่นหัวใจเสมอที่มีเธอในฝัน รู้สึกดีที่ได้เจอกันคุยกันแค่นั้นฉันก็พอใจ มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา อดทนกับฉันหน่อยนะ ขอเวลาให้ฉันหน่อย และอ่ะสองใบสุดท้ายออกมาคู่กัน ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ <laughs> ฉันมีเพียงหัวใจดวงนี้ที่มั่นคงในรักเธอ โอ้ยซิสก็อ่านให้มันเซ็กซี่นะคะ เสียงเริ่มแหบ ความเหงาทำร้ายเรื่องของเรา โอเคนะคะ ส่งคุณเข้านอนกับคลิปคลิปนี้ในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความเพลิดเพลิน ได้รับการเยียวยาหัวใจเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ วันนี้ซิสไปก่อนฝากช anel นี้ไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย